สวัสดีครับมื้อนี้ครับบุ้งมีบุ้งครับบ่มีหยังเฮ็ดมื้อนี้ อยู่กับเมียสองคนครับโอ้ตายพี่น้อง งานก็บ่ได้เฮ็ด งานก็มัน นั่งเฝ้าเมียเฮ็ดหยังบ่รู้ครับนี่
น้ำไม่ได้ล้าง
ตายตาย เฮ็ดหยังครับนี่ เฮ็ดหยังครับ
ตัดเสื้อ
เฮ้ยตัดเป็นเหรอ
เป็น
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉีกทิ้งเฉยนะ
จ้ะ
เฮ้ยเกะเอาประกอบเป็นไหมน่ะ
เป็น
เหรอ ใช่เหรอ
ดูชุดก่อน ดูชุดก่อน
แม่นพี่น้องเบิ่งพี่น้องครับมั่งครับมั่งอย่างเดียวประกอบบ่ได้ครับบัดนี้เสียนะ เสียเสียเสือทิ่มซื่อครับพี่น้องเรื่องเอาน่ะ เป็นว่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เหรอ
มันมืดหรือเปล่า
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนโอ้ยตายพี่น้องครับ เย่ครับเย่ครับ เย่ครับโควิดเฮ็ดกันครับไปได้ก็บ่ได้ครับบัดนี้พี่น้องครับโอ้ยตายตาย พี่น้องครับพี่น้อง มองอยู่มองเศร้า ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปไหนก็บ่ได้ครับพี่น้อง ตายตาย เย่ครับเย่ เบิ่งหนังอยู่มัดมือมัดเป็น ตายพี่น้องตาย ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปกับหมา
สัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก
สามตัว
ฮ้อนครับพี่น้องโอ้ยตาย นี่ยังเฮ็ดครับพี่น้อง ตายครับตาย โอ้ย โรคระบาดครับโรคระบาดปะนี้ออกไปได้ก็บ่ได้ครับพี่น้องโอ้ตาย เอ้ยแย่แย่ครับพี่น้อง ครับบ่อย่างไรครับวันนี้ก็มาไทยเบิ้งสมิลาก้อนครับผม อัปเดต อยู่แต่ห้องครับอยู่แต่ห้องออกไปได้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง เอ่อ อยู่แต่ห้องครับพี่น้อง อ่ะวันนี้ซ้ำนี้ละก้อนครับวันนี้ครับ